สวัสดีครับ ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขาสองอำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคาม เดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับ วันนี้พามาชมสินค้าหน้าร้านครับร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขาสอง ครับวันนี้มีโปรโมชั่นใหม่ๆนะครับมานำเสนอลูกค้าทุกท่านนะครับตามคำเรียกร้อง รถทุกคันนะครับอยู่นี่ทุกคันสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ มาตัวแรกกันเลยนะครับเป็นตัว Ford หก หกพันหกนะครับคันนี้ ครับยอดจัดได้สูงนะครับจัดได้ สองแสน นะครับตัวนี้ ยอดจัด สองแสน บาทนะครับผ่อนชำระได้ สี่สิบแปด เดือน หกสิบ เจ็ดสิบสอง งวดได้นะครับตัวนี้ ยอดจัด สองแสน บาทนะครับสำหรับ Ford ตัวนี้ ครับสำหรับราคาขายที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัว Ford ยอดจัดสูงครับจัดได้ สองแสน บาท ครับจัดไฟแนนซ์จัดได้ทั่วไทยนะครับ ดอกเบี้ยไม่แพง ต่อมาครับเป็น แอล ห้าศูนย์แปด ปี ห้าเก้า ครับ ตัวนี้จดทะเบียนปี ห้าเก้า นะครับ อุปกรณ์ สอง ชิ้นหน้าหลัง ครับราคาที่ สี่แสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สำหรับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ของเรานะครับ ตัวนี้ยอดจัดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ จัดได้ สามแสนสามหมื่น บาท ผ่อนเดือนละเริ่มต้นที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ ผ่อนส่งเป็นรายเดือนนะครับ ได้ สี่สิบแปด เดือน หกสิบ งวด เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ได้นะครับ ดอกเบี้ยถูกๆกันเลยนะครับ อนุมัติสินเชื่อตรวจสอบได้ทั่วไทยนะครับ ดอกเบี้ยไม่แพง ต่อมาครับเป็น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้จดทะเบียนปี ห้าหก ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าชั่วโมง อุปกรณ์ สอง ชิ้นหน้าหลังครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ห้าแสนสี่หมื่น บาท สำหรับคันนี้นะครับ จดคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ ยอดจัดได้ที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ จัดได้ สามแสนสามหมื่น บาท ผ่อนชำระเริ่มต้นที่ แปดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ สำหรับตัว เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้ ครับ รถสวยๆนะครับ ชั่วโมงน้อย รถในร้านวันนี้จัดได้ทุกคันครับ ครับคันนี้ดาว นิดเดียวครับ ดาวประมาณ สองแสน บาท ครับ ยอดจัดได้ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ ต่อมาครับเป็น คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด จดทะเบียนปี ห้าเก้า เรามีด้วยกันทั้งหมด สี่ คันนะครับ สี่ คัน ตัวนี้ดาวอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ยอดจัดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แอล ห้าสิบ มี สี่ คันนะครับ มาเลือกชมกันได้ ก่อน สอง ชิ้นครับ เล่มพร้อมทุกคัน ครับ ต่อมาครับเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้า ห้าเก้า นะครับ ตัวนี้ จดทะเบียนปี ห้าเก้า ครับ ราคาที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ยอดจัดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ จัดได้ สองแสนเก้าหมื่น บาท ผ่อนชำระเป็นรายเดือนครับ เดือนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นครับ ถ้าชมรอบคันครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับขออภัยครับเรียนย้ำว่าจัดไฟแนนซ์ได้ สองแสนเก้าหมื่น นะครับคันนี้ ต่อมาครับเป็น L ไม่ใช่ครับเป็น New Holland นะครับ ขออภัย New Holland พี ซี สามแปด อาร์ คันนี้ สามสิบแปด แรงม้าครับ ราคาที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จดทะเบียนปี หกหนึ่ง ครับ ตัวนี้ยอดจัดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ ยอดจัดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ผ่อนชำระได้เดือนละ สองพันแปดร้อยสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ สองพันแปดร้อยสิบ บาทครับ ทางร้านทรัพย์โปรไฟล์แทรคเตอร์สาขาสองของเรา มีบริการจัดไฟแนนซ์รถไถรถเกี่ยว รถกระบะหกล้อครับหรือว่ารถทุกชนิดนะครับ รับจัดไฟแนนซ์รถทุกชนิดนะครับ ดอกเบี้ยถูกๆนะครับ จัดไฟแนนซ์ทั่วไทยครับ ต่อมาเป็น ดี ซี เก้าห้า ครับตัวนี้จดทะเบียนปี ห้าห้า ครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ หนึ่งแสน บาทครับ ต่อมาพาชมรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เจ็ดศูนย์ จี ครับ ตัวนี้จัดได้ประมาณ หนึ่งแสน บาทเหมือนกันนะครับ จัดได้ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับ จัดโปรให้ลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับลูกค้าที่งบน้อยงบไม่ถึงนะครับ เรามีการจัดไฟแนนซ์ให้ทุกคันนะครับสำหรับรถเกี่ยวรถไถคูโบต้า มีบริการรับจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะครับฝั่งนั้นจะเป็นเทรลเลอร์ใหม่และมือสองนะครับ เริ่มต้นที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ อย่างคูโบต้าเดินตามก็มีนะครับ เดินตามเราขายเป็นเงินสดนะครับพร้อมกับอุปกรณ์ร้านพวนโรตารี่นี่จะเป็นขายสดทั้งหมดนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เฉพาะรถที่มีคู่มือเล่มทะเบียนครับ ฝากไว้สำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไถคูโบต้ารถเกี่ยวคูโบต้ารุ่นใดนะครับ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด นะครับโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ นอกจากนี้ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขาสองของเรายังเปิดรับจัดไฟแนนซ์รถไถรถเกี่ยว รถกระบะรถทุกชนิดนะครับ ที่มีเล่มทะเบียน จัดไฟแนนซ์ทุกชนิด ผ่อนชำระเป็นรายเดือนนะครับ สูงสุด เจ็ดสิบสอง เดือน เจ็ดสิบสอง งวดได้นะครับ ดอกเบี้ยถูก มีการจัดทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ผ่อนชำระส่งทางแอปธนาคารได้นะครับชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้นะครับชำระที่ร้านสะดวกซื้อได้สำหรับท่านกำลังมองหารถใช้งานนะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด หรือว่าติดตามทางช่อง YouTube Facebook ของอนุพงษ์โพไพรทางช่อง YouTube Facebook ของทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์หรือมาทดลองขับได้ที่ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขาสองครับอำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคาม ตรงสามแยกวงเวียนไปจังหวัดมหาสารคามครับติดถนนสี่เลนไปมาสะดวกครับมีรถให้เลือกหลายรายการหรือว่าท่านใดจะซื้อจะขายก็ให้ราคาสูงนะครับหรือว่าท่านใดแนะนำลูกค้ามาเราก็มีค่าคอมมิชชั่นให้ทุกคันและคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ